ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดูนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ป่าชุมชนนะครับผม ป่าชุมชนบ้านแม่ระมาดน้อย อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตากนะครับผม ลองถ่ายดูรอบๆ ก่อนครับผม ป่าส่วนใหญ่ที่เนี่ยจะเป็นป่าตึงนะครับ หรือว่าป่าเต็งรัง ลองดูรอบๆ ครับ แล้วก็มาทางนี้เลยครับผม วันนี้คือ <coughs> ผมมาเก็บไอ้นี่นะครับ ใบเต็งรังนะครับ หรือว่าใบตองตึงนะ อันนี้ก็เป็นใบเต็งรังใบตองตึง เพื่อจะไปทำที่บังแดดให้กับผักนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันจะเข้าฤดูหนาวละ ผมก็จะปลูกผัก ก็จะมีบรอกโคลี กะหล่ำปลี กะหล่ำดอกเป็นหลักๆ ก็เลยตอนปลูกใหม่ๆ อ่ะ ตอนที่เพิ่งลงหลุมเนี่ยต้องใช้ใบตองเนี่ยครับไปคลุม ไปทำหลังคามันก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเฉาแล้วมันจะตายง่าย เนี่ยฮะ อันนี้ป่าเต็งรัง ก็จะเก็บใบมัน ครับผม มันจะมีทั้งต้นสูงและก็ต้นต่ำนะครับ ถ้าต้นสูงนี่ก็เอายากหน่อย แต่ถ้าต้นต่ำนี่ก็เก็บง่าย ใบก็ต้องลักษณะของใบที่เก็บนะครับ อย่างนี้ก็ได้ครับที่ติดพื้น เห็นไหมฮะ อันนี้ก็เป็นที่ต่ำๆ <coughs> ใบนี้ก็ได้ เนี่ยฮะ ใบ เดี๋ยวมาดูนะฮะ อันนี้ผมเก็บไว้คร่าวๆ พอสมควรละ ครับ เดี๋ยวมาดูนะฮะ อันนี้ก็คือใบเต็งรังหรือใบตองตึง อ่ะ ซูมเข้ามาใกล้ๆ เลย ก็ผมจะใช้ก็ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเก็บเรียงแล้วก็มัด พอไปถึงบ้านนะครับ ผมก็จะใช้คลุมผัก โดยก็จะตัดอย่างนี้ก่อน ตัดอย่างนี้แล้วก็หักครึ่ง หักครึ่งนะครับผม หักครึ่งแบบนี้แล้วก็ใช้อิฐเรียงซ้อนๆ กัน แล้วก็ใช้อิฐทับประมาณไว้สัก 2 วัน มันก็จะแบนเรียบเป็นแบบนี้ ลักษณะแบบนี้เลย แล้วก็จะใช้ บ้านผมก็จะเหลาไม้ไผ่เป็นลักษณะแบบเนี้ยครับ ตัดปลายแหลมแล้วก็เจาะ เจาะอย่างนี้ <coughs> ลักษณะแบบนี้นะครับ เวลาเราปลูก สมมติว่าอันนี้เป็นหลุมปลูกผัก เราปลูกผักเนาะ ปลูกผัก เอาต้นกะหล่ำปลี กะหล่ำดอก บรอกโคลีลงอะครับ พอลงเสร็จปุ๊บ สมมุติว่าช่วงเช้าแดดมันจะล้วงมาแบบเนี้ย ช่วงเช้าแดดล้วงมานี้ ช่วงบ่ายแดดจะอย่างนี้ แดดจะล้วงมาอย่างนี้ ช่วงบ่ายแดดจะแรง เวลาคลุมอะ จะคลุมให้มันบังแดดช่วงบ่าย คลุมลักษณะนี้เพราะว่าตอนบ่ายแดดจะแรงจะทำให้ต้นผักมันเฉา แต่ว่าถ้าแดดเช้าแดดอ่อนๆเนี้ยผักจะไม่ค่อยเฉาเท่าไหร่ ก็คลุมอย่างนี้นะครับ อันนี้คือประโยชน์ของใบตองตึงนะครับ ใบตองตึงใบตองธรรมชาติที่ผมใช้เป็นหลังคาคลุมผักนะครับผม ก็ลักษณะนี้เลยต้นผักก็จะอยู่ตรงไหนนี้ เวลาแดดมันส่องมันก็จะเหมือนกับโดนร่ม แล้วไม่ส่องโดนต้นผักเราโดยตรง ผมก็จะทิ้งต้นผักผมไว้กับใบตองตึงเนี่ยประมาณ 5 วัน 4-5 วันเนี่ยโอกาสรอดของผักเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 90% ปลูก100ต้นจะตายสัก 10 ต้นนึง แต่ถ้าเราปลูกไว้คุมไว้วัน 2 วันเนี้ยถ้าถอดออกเนี้ยโอกาสของผักที่ปลูกใหม่เนี่ยมันก็จะตายเยอะกว่า ครับ อันนี้ก็คือประโยชน์ของใบตองตึง ส่วนวิธีการเลือกใบตองตึงเนี่ยครับ ก็ใบไม่ควรจะเป็นใบใหญ่เกินไป ใบเล็กเกินไป ใบใหญ่เกินไปถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่ว่าเวลาเราเก็บ มันจะเสียพื้นที่ เวลาเราหอบออกมาจากป่าอย่างเงี้ยครับมันจะหอบได้ทีละน้อย แต่ถ้าเราเอาใบขนาดเล็กพอดีอย่างเงี้ย มันก็จะหอบมาจากป่าได้ทีละเยอะ แล้วเวลาเก็บก็จะเก็บง่ายกว่า เก็บง่ายกว่า แต่ใช้ได้เหมือนกัน <coughs> แล้วใบที่เราใช้เนี่ย ถ้าใบสวยๆเลยก็จะไม่มีรูครับ แต่ถ้าใบอย่างเงี้ยที่เป็นรูอย่างเงี้ย ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้ ใบอย่างเงี้ยใช้ได้ไหม ถ้าเก็บมาแล้วก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เราก็เอาไปประกบกันซะเป็น2ใบ ประกบกันแล้วก็ หักครึ่ง อย่างเงี้ยครับ แล้วก็เจาะ แต่ถ้าใบไหนเนี่ยครับที่มันเป็นใบสวยไม่มีรูแบบเนี้ย เราก็ใช้แค่ใบเดียวห่อ แล้วก็เอาไปคลุมผัก หลักๆที่ผมมาป่าชุมชนที่นี่นะครับ ก็เนี่ยครับมาหาใบตองตึง เพื่อจะไปคลุมผัก แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอีกแล้วก็วันนี้นะครับมีเซอร์ไพรส์ <laughs> พอดีมาหาใบตองตึง แต่ เหลือบไปเห็นเนี่ยมาดูฮะ เห็นไหม ได้เห็ด อันนี้เป็นเห็ดลม
เป็นช่วงเห็ดออก
เป็นช่วงเห็ดออกเห็ดลมหลังมันจะเขียวๆหน่อยนะครับ อันนี้เมื่อกี้เนี่ยผมไม่ใช่เป็นคนที่เก็บเห็ดหาเห็ด แต่เพราะเผอิญมาเจอแล้วก็มากาแฟแล้วก็ทีนี้แฟนบอกว่าเห็ดนี่มันน่าจะกินได้ก็เลยเก็บไปดู แล้วเมื่อกี้ก็ไปเจอกับคนรู้จักที่เขามาหาเห็ดเหมือนกันนะครับ แกก็เลยไปถามแกว่าเห็ดที่ผมเก็บมาเนี่ย มันถูกใช่ไหมมันกินได้ใช่ไหมเขาบอกว่ามันกินได้ แต่เขาก็หยิบบางเห็ด หยิบทิ้งเลยอันนี้ก็ทิ้งเลย ถามว่าเอ้าทำไมมันหยิบทิ้งเพราะเขาบอกว่ามันเป็นเห็ดข่า เห็ดข่านี่ก็คือเป็นเห็ดที่กินได้ แต่มันจะเผ็ดเขาบอกว่าลองหักชิมดู ผมก็หักดู หักแล้วก็ ลองชิมอย่างเงี้ย ชิมดู อย่างเงี้ย อันเนี้ยมันจะเผ็ดเลย เผ็ดเหมือนข่า ข่าที่เผ็ดแรงๆขึ้นลิ้นเลยนะ ติดลิ้นเลย เขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นเห็ดข่า เขาไม่นิยมกิน มันเผ็ด แต่ถามว่ากินได้ไหม กินได้เหมือนกัน แต่มันเผ็ดเนี่ย อันเนี้ยลึกชาขึ้นลิ้นละ แล้วก็มันมีก็เลยไปได้เห็ดไอ้นี่มาดอกหนึ่ง เป็นเห็ดลม เห็ดลม หลังมันจะเขียวนะครับ เห็นไหมฮะ เขาก็เลยบอกว่า แม่เขาก็เลยบอกว่าให้ห่อใบตองไว้อย่างนี้ เอาไปให้แม่แก้วดู แล้วก็ปิดให้ดี เนี่ยฮะ ก็จะเป็นเห็ดแป้ง เดี๋ยวผมจะให้แม่ผมหาดูอีกทีนึง ว่าเห็ด
ให้แม่ไปเลือก
ให้แม่ไปเลือกเองฮะ ก็เลยไปหลงเก็บเห็ดอยู่ <laughs> พักใหญ่ๆเลย เดินตามป่าแล้วเก็บเห็ด แต่ว่าน่าจะมีคนที่เขามาเก็บก่อนหน้านี้ละ เพราะว่ามันมีรอยเท้าคนเต็มเลย รอยเท้าคนสางไปทั่วเลย มันน่าจะออกประมาณวันสองวันเนี้ย ไม่งั้นก็ตอนเช้าวันเนี้ยมีคนมาเก็บละ แต่อันนี้ที่ผมเก็บได้ก็จะเป็น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเห็ดแก่ เห็ดหนุ่มไม่ค่อยมีนะฮะ แต่ก็น่าจะพอได้กินได้นึ่ง ก็พอสมควรนะครับ พอเก็บได้อยู่ หลงเก็บเห็ดไปพักใหญ่ๆ แป๊บหนึ่งเลยฮะ <laughs> ก็ใบตองตึงก็เลยได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ วันนี้ผมก็มาเนี่ยครับ มาเก็บใบตอง ใบตองตึงเพื่อจะไปทำหลังคากันแดดให้กับผัก แล้วก็
ได้ของแถม
ได้ของแถมก็คือเก็บเห็ด เห็ดป่า เห็ดป่าจากป่าชุมชนเลย อันนี้ผมไม่ได้มาทำคอนเทนต์หรือว่ามาเก็บเพื่อจะไปทำคอนเทนต์อะไรนะ อันนี้คือชีวิตจริงของผม ที่ผมใช้ชีวิตอยู่กับ เขาเรียกว่ากับการเกษตร แล้วก็ใช้วัตถุ ใช้ใบตองจากป่าจริงๆเนี่ยครับ ไปประยุกต์ใช้ในการปลูกผักครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวขาดตกบกพร่องยังไง เดี๋ยวผมไปอธิบายเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวว่าถ้าเกิดว่าปลูกจริงแล้วใช้งานพวกนี้จริงๆอ่ะ เดี๋ยวผมจะอัดวิดีโอให้ดูอีกรอบหนึ่งว่าใช้งานยังไงนะครับผม ครับผม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับ ชีวิตนี้ อันนี้ก็วันนี้ก็ขอจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ครับ สวัสดีทุกท่านครับผม ครับ สวัสดีครับ